สวัสดีครับวันนี้ก็จะมานำเสนอตัวอย่างการใช้งานบอร์ด Arduino นะครับ แสดงการวิ่งของหลอด LED นะครับ 3 ดวงนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์2ตัวนะครับนี่ครับก็คือสวิตช์ตัวหนึ่งเนี่ยจะกดให้ เล่นแล้วก็หยุดเล่นนะครับ ส่วนอีกสวิตช์อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะกดให้หลอด LED รอพร้อมที่จะเล่นนะครับ เดี๋ยวผมขอนิดนึงก่อนว่าตัวไหนสวิตช์ตัวแรกนี่จะกดให้หยุดนะครับ แล้วก็กดให้เล่นนะครับ นี่ครับกดให้เล่นแล้วกดให้หยุดนะครับ แล้วก็สวิตช์ตัวนี้จะกดให้รอมาอยู่ที่ตำแหน่งดวงแรกนะพร้อมที่จะเล่นนะครับ กด นี่ครับก็จะกระพริบรอเล่นนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยก็จะเล่นตาม sequence ไปเรื่อยๆนะครับ จะสังเกตว่าครั้งแรกเนี่ยแต่ละดวงเนี่ยติดช้า นะครับ จากนั้นก็จะติดเร็วนะครับ แล้วก็ติดช้าเห็นไหมครับ แล้วก็ติดเร็ว แล้วก็นี้ก็ให้มารอ นะพอเรากดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยก็จะมารอที่จุดเริ่มต้นนะพร้อมเล่นนะครับ โอเคนะคราวนี้ตัวนี้ก็กดอะไรครับ กดให้หยุดเล่นนะครับ แล้วก็กดให้เล่น หยุดเล่นไปแล้วนะพอกดให้หยุดเล่นไปแล้วเนี่ยเรากดสวิตช์ตัวนี้ก็ไม่มีผลแล้วนะเพราะว่าเราให้โปรแกรมหยุดเล่นไปแล้ว เรากดอีกครั้งให้กลับมาเล่นนะครับ แล้วเราก็กดให้รอได้ โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดู โค้ดโปรแกรมนะครับที่ทำงานลักษณะแบบนี้กันนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวอย่างโค้ดโปรแกรมกัน
เราก็มาดูตัวอย่างโค้ดโปรแกรมกันนะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้ผมจะอธิบายคร่าวๆเท่านั้นครับ ไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับ ให้เห็นหลักการคล้ายๆกับที่เราเห็นในตัวอย่างนะว่าได้ยังไงนะครับ ว่าเริ่มต้นเราก็กำหนดให้พอร์ตนะครับเป็น output ก็มี 8 9 0 นะครับ ก็คือขา 8 9 0 บนบอร์ด Arduino Uno นั่นเองนะครับ แล้วก็ มีหลอด LED ทั้งหมด 3 ดวงนะครับนี่ครับ แล้วก็มีสวิตช์นะครับ รอเล่นนะครับที่ขา 3 กับสวิตช์รีเซ็ตนะครับก็คือเปิดปิดการเล่นนั่นเองนะครับอยู่ที่ 2 นะครับ โอเค อ๋อเดี๋ยวขออธิบายใหม่นิดนึงว่าตัวสวิตช์ Push Button เนี่ยหมายถึงว่าให้หยุดเล่นกับเล่นนะครับ แล้วก็รีเซ็ตเนี่ยกลับมารอที่จุดเริ่มต้นนะครับ เป็นแบบนั้น กลับเมื่อกี้นิดนึงนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ในฟังก์ชัน Setup นะครับ ก็บอกให้LED pin นะครับ เป็น output ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ให้สวิตช์2ตัวนี้เป็น input pull up นะครับ จากนั้นในฟังก์ชัน loop เนาะเราก็ตรวจสอบสวิตช์นะครับว่า จะหยุดเล่นหรือให้เล่นนะครับ นี่ครับรอสวิตช์ตัวนี้แล้วก็สวิตช์ตัวนี้ก็คือครับ ก็จะรีเซ็ตนะครับให้มารอเล่นที่จุดเริ่มต้นทุกครั้งนะครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะเล่นนะครับนี่ครับจะเห็นสังเกตที่เราบอกแล้วนะครับว่าตัวหลอด LED ของเราจะติดช้า 3 ครั้งถูกไหมครับก็นี่ครับ หน่วงเวลา 500 millisec 0.5 วิ 0.5 วิ0แสดงว่าแต่ละดวงครั้งแรกเนี่ยจะติดดับเนี่ย 0.5 วินะครับ จากนั้นก็มาติดดับอย่างเร็วเลยนะครับ ด้วย100 millisec นะครับหรือ 0.1 วินะครับ ติดดับอย่างเร็วก็แสดงโปรแกรมเราก็ทำงานตามนี้ครับ ติดดับติดดับติดดับ 0.5 วิแต่ละดวง ติดดับอย่างเร็วนะครับ 0.1 วินะครับ แล้วก็มาเคลียร์ count step นะเพราะเนี่ยจะ count step นะครับ นับ 0 1 2 3 แล้วก็ 0 1 2 3นั่นเนี่ยเคลียร์ตัวนี้พอถึง 3 เนี่ยก็เซตให้เป็น 0 ใหม่ เพราะหลอด LED เราก็จะวิ่งลงมาอย่างนี้แล้วก็ 3 ครั้ง วิ่งลงมาอย่างนี้แล้วก็ 3 ครั้งไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นสวิตช์คอยเช็คนะครับว่ามีการกด reset ไหมนะครับ ถ้ามี reset เนี่ยจะให้เป็นศูนย์อยู่ตลอดเวลา ก็เหมือนปุ่มนี้ครับ ปุ่มอะไรนะครับ ปุ่ม reset เนี่ยครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ยหลอด LED เราก็จะมารออยู่ที่ดวงที่ 1 ตลอดเวลา เพราะว่าทำไมครับ พอเรากดถูกไหมครับนี่ครับ ถูกเซตเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นก็จะวิ่งที่ศูนย์อยู่นะครับ พอลงมาเพิ่มค่าไปก็จริงแต่ถูก reset อีกก็กลายเป็นศูนย์ใหม่ ก็เล่นที่ศูนย์ไปเรื่อยๆจนกว่าเราปล่อยครับ ปล่อยถึงจะเล่นตามแบบเดิม จากนั้นถ้าเรากดอันนี้ใช่ไหมครับ กด Push Button ปุ๊บพอเราปล่อยปุ๊บเนี่ย ตรงนี้เงื่อนไขเนี่ยจากจริงเป็นเท็จถูกไหมครับเนี่ยเป็นเท็จก็จะไม่เข้าตรงนี้ละนี่ครับไม่เข้านี้ละพอเรากดอีกครั้งหนึ่งจากเท็จเป็นจริงก็จะเข้ามาเล่นใหม่ก็หมายถึงใช้สวิตช์ตัวเนี้ยกดครั้งแรกไม่เล่น กดครั้งที่ 2 เล่น กดครั้งที่ 3 ไม่เล่น กดครั้งที่ 4 เล่น sequence แบบนี้เหมือนกัน โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะโค้ดโปรแกรมคร่าวๆนะครับ ก็สามารถนำไปลองเล่นได้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ